บาย เร็วชิบหายเลย เราไปยืนรอที่รถดีกว่าไหมวะ
เดี๋ยวค่อยไป
พี่ก้าวค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เกือบอะไรคะ
เกือบอะไรพี่ก้าว
เกือบอะไรคะพี่ก้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดิมไหม
เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้เห็นข่าวเห็นมีคนบอก
ใช่เห็นมีข่าวมาก็เลยแบบหวั่นไหวพี่
พี่โอมระวังหัว
เลื่อนได้ เลื่อนได้แต่อย่ายกเลิกนะ
ได้เลยครับ
พี่เลื่อนไปกุมภาก็ได้แต่ไม่ยกเลิกนะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง โอเคครับ
ขอโทษนะบังไหม
ฝากบอกพี่สมเกียรติด้วยว่าขนมที่ให้ไปไม่มียาพิษ ลูกเขาชื่อสมเกียรติจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับพี่สมเกียรติ
พี่สมเกียรติบอกมือมา bye bye หน่อยเร็ว พี่เปิดกระจกมา bye bye หน่อยเร็ว
พี่โอมบ๊ายบาย ครับ
เอ้าทำไมน้อง หัวชนกับพี่คนเดียว ชนจริงแม่ด้วยเอ็นดู
เรียนนะทุกคน
น้องเห็นก็หัวแล้วหัวชนกับพี่คนหนึ่งอะ
โอ้ตายแล้ว
หัวปูดหรือเปล่าลูก ก็คือตอนนี้น้องออกไม่ได้แล้วกลับไม่ได้
ค่ะ
น้องออกมาพบปะประชาชนหน่อยลูก ทุกคนทุกคนเราขยับเข้ามากัน ไม่บัง หนูก็เหมือนยังยืนขวาง
หนูว่าใช่
ทันไหม
จะขึ้นแล้ว ส่งมารับทีมึงโฟกัสอะไร ส่งจุ่มไปเร็ว
ดูแลตัวเองกันนะลูก
ระวังรถนะคะทุกคน
กินข้าวด้วยนะลูก
โอเคครับโอเค
รักฟุกนะ
บ๊ายบายนะคะ
เออของกระเป๋า
บ๊ายบาย
เขาบริจาคแบบนะครับนะครับ บริจาคแบบด่ามากเนี่ยเขาดูกระเป๋ากันตรงนี้เนี่ย